Oh, sorry. How do you feel about returning to Thailand this time?
Well, I'm super happy to be here. It's been 4 years. You know, we all had to suffer through COVID, and it kind of changed the world. And by some imagination, we never thought that we would ever do concerts again because it was so tragic what happened. So to be starting back up again in Thailand is really thrilling for me.
Can you say something about the fans that are waiting to come to your concert tomorrow?
Well, I sure like the Billkin fans over there. They are amazing. I hope some of them will come, but they're all coming to see Billkin, which is great. But I think our show is so diverse. It's like, you know, there's so many different singers, so much different style of music, and I think that there's something for everybody in it. So, yeah, I think everybody's going to enjoy it.
Can you say something to the fans that coming tomorrow? Just like maybe saying hi to them.
Yeah, okay. <clears throat> Hey, everybody, we're in Bangkok here. To our fans, to Billkin's fans, to my fans, if you're a Michael Bolton fan, a Loren Allred fan, a Peabo Bryson fan, a Katharine McPhee fan, come on down tomorrow night for the show. It's going to be amazing. You're going to love it. We're happy to be here. I'm happy to be with him. And he, I think, is happy to be with me.
Oh, of course, yeah.
And Billkin, do you have anything to say to David?
Oh,
You haven't said it three times already.
yeah. I actually I really love
You can speak in Thai if you like.
อ๋อโอเคก็จริงๆชอบคุณเดวิดฟอสเตอร์มากอะไรเงี้ยแล้วก็ติดตามงานของเขามาตลอดแล้วก็หมายถึงว่างานหลายๆงานของเขาก็เป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อว่าหมายถึงว่าวันนี้แบบมีโอกาสได้มายืนอยู่ข้างๆแล้วก็มีโอกาสจะได้ขึ้นร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ โอ้โหพูดไม่ออกจริงๆผมมีความสุขมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลยครับ
All right. I don't know what he said, but I think it was good.
Thank you very much, David.
Thank you, thank you. All right.
Thank you.
All right. Thank you all very much.
เรายังไม่ได้ถ่ายรูป
Appreciate it.
Can I have some picture?
Yeah.
Please stay.
Thank
Thank you very much. Very much.
Thank you มาค่ะ
สวัสดีครับ
บิวกิ้นคะ
ครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สลัดเรา
สวัสดีค่ะกินลูก
สลัดตัวไหมดู
ฮะ
เกรง
ทำไมเธอเกรงจังเลยอ่ะ
ดูเกรง
เธอต้องให้สบายตัวก่อนเธอให้สบายตัวก่อน
เต้นเหรอ โอเคโอเคโอเค
พร้อมไหม
เออ
ได้ครับได้เลยครับ
อ่ะบิวกิ้นเนี่ยงั้นถามในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยค่ะ
ครับ
ตอนที่ทีมงานติดต่อมาความรู้สึกเราเป็นไงบ้างบิวกิ้น
โอ้โหคือตอนที่ติดต่อมาจริงๆคือตอนนั้นน่ะกำลังประชุมกันอยู่เลยครับประชุมกันอยู่ในซูมครับแล้วก็เนี่ยแล้วก็มีทีมคนหนึ่งพูดมาว่ามีงานคอนเสิร์ตไปเป็น guest แบบติดต่อมาอะไรเงี้ยถามว่ารู้จักไหมเนี่ยแบบเดวิดฟอสเตอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนทุกคนก็แบบหัวเราะก๊ากกันขึ้นมาว่าแบบอย่ามาแบบพูดเล่นอย่ามาแบบตลกอะไรเงี้ยแบบไม่มีใครเชื่ออะไรเงี้ยสุดท้ายแบบส่งรายละเอียดมาก็คือหมายความว่าติดต่อมาจริงๆผมแบบหงายหลังไปเลยอะครับหงายหลังไปเลยแบบไม่อยากจะเชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็ มันดีใจมากๆครับดีใจมากๆครับ
เป็นเพราะว่าเขาเป็นศิลปินในดวงใจของเราอยู่ด้วยหรือเปล่าคุณพี่
วัน ก็จริงๆผมมีแบบจุดเริ่มต้นของผมคือจริงๆแล้วผมมีเพลงที่ผมชอบเยอะมากๆจากศิลปินหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ พอเราลงไป ค้นหาเราลงไปศึกษาแบบลึกขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วศิลปินหลายๆท่านน่ะมีโปรดิวเซอร์คนเดียวกันก็คือ คุณเดวิดฟอสเตอร์อะไรเงี้ยที่แบบทั้ง Whitney Houston หรือว่าแบบ Celine Dion Michael Bublé หรืออะไรต่างๆมากมายหลายๆคนแม้กระทั่ง Earth Wind and Fire อะไรเงี้ยเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราหลงรักมันอะไรเงี้ยแล้วก็ดันมีโปรดิวเซอร์คนนี้แล้วเราก็เลยไปตามดูตามอะไรแล้วก็เราก็เป็นแฟนคลับเขาแบบโดยปริยายครับ
อืมดีใจไหมวันนี้ได้มายืนเคียงข้างเขาแล้วก็กำลังจะได้ร้องเพลงที่เขา
คู่กับเขา เป็นคนประพันธ์อะไร
เล่นให้เราร้องอ่ะ
ดีใจดีใจมากครับดีใจมากดีใจมากแบบ
เออ
นี่เก็บอาการไม่ได้ดีใจมาก
เพราะได้ข่าวว่าหลังเวทีก็
ดีใจมาก
ตื่นเต้นมาก
เกรง มือสั่นเออ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากผมแบบผมไม่เคย มีอาการแบบอย่างนี้เลยนะแต่ว่าเจอแล้วแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โห
อืม
ไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อจริงๆ
อืม มี
ภูมิใจไหมพี่กิ้นที่เรา เฮ้ยได้มาอยู่กับไอดอลเรา
ก็โชคดีครับโชคดีครับก็ เป็นบุญของตัวเองที่ สั่งสมมาแล้วก็แบบเป็นจังหวะโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทางทีมของคุณเดวิดแล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่ทีมประสานงานทุกๆคนที่เหมือนกับว่า นึกถึงผมแล้วก็ให้โอกาสที่แบบโห มีคุณค่าทางจิตใจกับผมแบบ มากๆแล้วก็แบบ โอ๊ยวันนี้พูดไม่รู้เรื่อง
เออใช่
ไม่มีเพลงไหนที่กิ้นอยากร้องเป็นพิเศษหรือว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะมีโอกาส
อะไรนะฮะ
ได้ยินกิ้นร้องเพลงไหนบ้าง
จริงๆก็ จริงๆแล้วก็จะมีคุยกันไว้หลายๆเพลงอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว วิธีการทำงานอะไรแล้วทุกอย่างจะต้องรอคุณเดวิดเป็นคนตัดสินใจอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็จะมีการคุยกันมาเป็น rough plan มีแบบ set list ประมาณนึงแต่ว่าเดี๋ยว จะร้องเพลงไหนยังไงอ่ะเดี๋ยวกำลังจะเข้าไป rehearsal แล้วก็เดี๋ยวจะเคาะ final กันแต่ก็จะมีเพลงที่ร้องแน่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเพลงที่
ยากไหม
จะเป็นเพลงไหนอะไรเงี้ย
ยากไหมโหดไหมกับเพลงที่
ครับ เราต้อง
list มาว่าจะได้เลือกได้ร้องเนี่ย
โหดโหดมากครับโหดทุกเพลงโหดทุกเพลงแล้วก็คิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ทั้งศิลปินต่างชาติอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลายๆอย่างคิดว่าน่าจะมีการอะไรหลายอย่างที่อาจจะ
อืม
คาดไม่ถึงแล้วกัน
เออ
ครับ
อยากบอกแฟนๆไหมว่าวันนี้
เออ
ก็ โอ้ย
เราไม่เคยเสียอาการถึง
โอ้ย
เออเรา
ขนาดนี้เออ
ผมดีใจมากผมดีใจมากแล้วก็
ต้องเสียกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง milestone ของชีวิตผมเลยนะที่ผมรู้สึกว่า ศิลปินหลายๆท่านที่เราชื่นชอบคนทำงานหลายๆคนอะไรเงี้ยเป็นคนที่อาจจะห่างไกลกับ generation เราอะไรเงี้ยไม่เคยคิดว่าแบบ อยู่กันไกลด้วยคนละประเทศแบบแล้วก็ไม่คิดว่าแบบจะมีโอกาสที่เขาจะได้มาที่นี่หรือเราจะมีโอกาสได้ไปเจออยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไกลจากตรงที่เรายืนมากๆอะไรเงี้ยพอวันนี้แบบได้มาร่วมงานได้มาเจอจริงๆแค่ผมได้เจอนี่ผมว่าก็มีความสุขมากนะแล้วก็วันนี้แบบมีโอกาสได้ขึ้นเวทีด้วยกันมัน มันจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะจดจำไว้ ไปอีกจนตายเลยครับว่าวันหนึ่ง ได้มีประสบการณ์นี้ครับ
มันจะเป็นเส้นทางที่ทำให้เราการทำงานระดับโลกของเราเนี่ยมันสดใสขึ้นไหมบิวกิ้น
โอ้ก็ อาจจะนิดนึงครับนิดนึงอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้มากกว่าที่จริงๆแล้วผมว่า อย่างคุณพีโบอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งคุณไมเคิลโบตันอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้มาเมืองไทยแบบนานมากแล้วก็แบบถ้าไม่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตเราก็แบบแทบจะหาตัวเขาไม่เจออะไรเงี้ยก็แบบพอเรามีโอกาสได้เจอเขาผมว่าเราก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำงานหรือว่าทัศนคติอะไรเงี้ยอย่างตะกี้ตอนสัมภาษณ์ข้างในผมก็ได้เรียนรู้
อ่า
หลายๆอย่างจากเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้คำแนะนำดีๆหลายอย่างก็รู้สึกว่า เก็บมาพัฒนาตัวเองแล้วก็เราก็เต็มที่ในแบบของตัวเองครับ
ถือว่า upskill เนาะ
ก็
upskill บิวกิน
ต้องอัพไปเรื่อยๆครับเพราะผมยังห่างไกลยังห่างไกล
พัฒนาตัวเองไปเรื่อย
เออ
ครับใช่
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยยังหา
ๆฝากบัตรยังขายไม่หมด จะซื้อบัตรได้
บัตรจับจองกันได้
ครับผมก็จริงๆวันนี้บัตรยังมีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครยังสนใจอยากมาดู Hitman นะครับ David Foster and Friends นะครับ พรุ่งนี้นะครับที่ Royal Paragon Hall นะครับก็ยังไปจองตั๋วกันได้เนาะ
อ่ะ
ครับผม
มาคอนเสิร์ตของเราบ้าง
อ๋อครับ
บัตรขายหมดภายใน5 นาทียังไงฮะบิวกิ้นกับสองรอบที่เราแบบเปิดออกมา
ก็ ช็อกเหมือนกัน
เออ
วีคนี้มีแต่เรื่องราวดีๆนะฮะ
<laughs>
ก็ จริงๆไม่ได้แบบไม่ได้โกหกหรืออะไรนะแต่ว่าตอนแรกๆอะเราเชื่อจริงๆว่ามัน สองรอบเนี่ยคือแบบสบายแบบเหลือๆละยังไงก็แบบอาจจะต้องแบบใครอยากจะมาได้มาหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ พอมันเปิดปุ๊บมันก็ดันเต็มแบบโดยที่เราคาดไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็ดีใจอะผมว่ามันไม่มีความรู้สึกอะไรนอกจากดีใจแล้วบอกไม่ถูกอะไรเงี้ยวันนั้นก็เหมือนคล้ายๆวันนี้ผมยิ้มทั้งวันเลยแล้วก็รู้สึกดีใจ happy ที่แบบคนแบบชื่นชอบตัวเราชื่นชอบงานเราแล้วก็อยากมาดู Billkin Tempo First Concert ที่เราตั้งใจทำคิดคอนเซปต์มาถึงแม้ว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะเปิดขายบัตรมันก็จะมีเรื่องราวมีอะไรมากมายที่เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ พยายามทำมันให้อย่างเต็มที่นะครับแต่ว่ามันก็ดีใจแล้วผมก็ รู้สึกว่าตอนนี้ผม มีกำลังใจขึ้นมาอีกจากที่มีกำลังใจมากๆอยู่แล้วนะผมก็รู้สึกว่า นับตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันคอนอะไรเงี้ยผมก็คง obsess อยู่กับเรื่องนี้คิดถึงแต่เรื่องนี้ว่าเราจะทำอะไรจะทำยังไงให้มันแบบ ให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ
มันจะกลายเป็นความกดดันเราไหมบิวกิ้นเพราะว่าเออคนแบบว่า ให้ใจเราไปขนาดนี้แล้วพอเราก็จริงจังกับงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆผมว่ามันก็กดดันแหละครับแต่หมายถึงว่าผมว่าเราก็ต้อง take มันในจุดที่พอดีให้มันเป็น positive pressure ที่มันจะแบบเป็นการกดดันเพื่อผลักดันให้แบบเราเพิ่มประสิทธิภาพตัวเองและงานของเราให้แบบดีที่สุดครับผม
ก็รอชมความฟูฟ้าของ
ครับ
คอนเสิร์ตของเราเนาะ
อ่า ส่วน คนที่ยังจับจองบัตรไม่ทันจะมีบัตรไลฟ์ด้วยใช่ไหมกิ๊ก
คนยัง ไม่ทัน
ก็ใช่ครับตัวนี้บัตร
มีของทาง
Billkin Tempo นะครับ บัตร ที่ Impact หมด แต่ว่าบัตร Live Streaming ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ก็เพิ่งเปิดรอบที่
เออ
2 ไป ตอนแรกเปิดรอบเดียว ตอนนี้แบบเปิดเลยทั้ง 2 รอบ ใครอยากมาดูหรือใครที่ ไม่ได้อยู่เมืองไทยหรือติดภารกิจอะไรก็มาดูกันได้นะครับ ซื้ออันเดียวดูหลายคนก็ได้หรือคนเดียวซื้อหลายจอดูหลายฝั่งก็ได้
เออ เออ
เอาที่สะดวกครับผม
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคั
ขอบคุณ
บ
รับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนลูก นี่เป็นตัวเองไปเล
ลูกคือเก่ง
ย
ฮะ
มาก แต่บางทีกับเราเยอะแต่
กินมือถือตรงกลางจ้า
มันเก่ง
ดีนะขอบคุณค่ะ
เรียน มันสัมภาษณ์ มันบอก